ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ของตัวเองนะที่มาขึ้นเนี่ย ต้นมะยงชิด ดกมาก เจ้าของบ้านใจดี <laughs> แต่เราจะไม่มีปัญญา มีลิงสองตัว ตัวผู้กับตัวเมีย <laughs> ตัวผู้กับตัวเมีย ดูนะว่าใครจะเก็บได้เยอะกว่ากัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เบิ่งดูในกะละมัง นี่สิ โอ้ย แบบสุกเต็มที่ โอ้โห เนี่ย ดูดิ ดูดิ นี่ เนี่ย อยู่บนต้นอีกต่างหากนะคะ เก็บลงมาได้เท่านี้แล้ว เราไปดูข้างบนด้วย งากับพลอยเนาะ หรือน้ำหนักเกินเหรอ <laughs> ซูนแฮง ซูนแฮงบ่ได้เลย เหี่ยเบิด ต้องมาเก็บหน่วยหล่นให้เพิ่นเด้นี่ ต้นมะยงชิดแบบแก่จัดมาก หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวแช่เย็นๆ แล้วก็กัดพวะ เออ เนี่ย ที่ลงมาได้เป็นแค่เสี้ยวเดียวนะจ๊ะ เยอะมาก นี่ขนาดแบบจะหมดต้น ยังเหลือเยอะ โอ้ย